สวัสดีจ้าครับ วันนี้มันจะเป็นวันหนึ่งที่คลิปเราจะมีสคริปต์นี่ ต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าคือกูรู้สึกว่ากูอยาก recap ช่องตัวเองใช่ไหม อย่างน้อยๆอ่ะมันไม่มีสคริปต์มันก็ต้องมีแบบหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ว่ามันจะมีอะไรบ้างเพื่อกำหนดทิศทาง จริงๆวันนี้ก็ขอโทษก่อนเลยว่ามันจะเป็น vlog ที่ไม่ใช่ vlog หรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กูคิดว่ามันเหมือนกูจะมานั่งคุยกับทุกคนครับ พี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้ดูอยู่ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง กูจะพยายามไม่ตัดแล้วกันนะ จะลองลงแบบยาวดู แต่ว่าถ้าช่วงไหนมันมี dead air ที่กูคิดเยอะเกินไปก็อาจจะตัดนะ มาเริ่มจากคำถามแรกที่กู list ขึ้นมา อันนี้ไม่ได้มีใครถามอะไรนะ กู list ขึ้นมาเองไม่ได้มี คิว แอนด์ เอ แต่ถือว่ามันเป็น คิว แอนด์ เอ ช่องไปก็ได้ ปีนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับปีนี้เหรอ กูรู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ กับกูที่ทำให้รู้สึกไม่ดีค่อนข้างน้อยว่ะ เออ มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับกูน้อย ไม่ได้เยอะเลย คือมีเรื่องนึงแหละ ก็คือตอนที่กูทำงานแล้วมีการเหมือนแบบต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาอะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นน่ะทำให้กูรู้สึกว่าเฟลนิดนึง เพราะว่ากูตั้งใจทำงานมากๆปีนี้ แล้วก็รู้สึกว่า performance ตัวเองทำได้ดี แต่ว่านั่นแหละครับ ก็ตอนนี้ยังอยู่ใน range ของการต่อสัญญายาวไปถึงช่วงมีนา แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวรอดูกันใน vlog นะ ส่วนเรื่องอื่น กูรู้สึกว่ากู achieve นะ กู achieve แบบ achieve มากๆ ที่สามารถทำเป้าหมายในปีเนี้ยหลายๆอันได้สำเร็จ แล้วก็ยังรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันดีขึ้น ทั้ง ทั้งในจิตใจ ทั้งร่างกาย แล้วก็สุขภาพ การเงิน ครอบครัว เพื่อน ความรัก มันค่อยๆดีขึ้นไป ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบ มันจะไม่เหมือนตอนวัยรุ่นที่มันจะฟุบดีร้ายอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ตอนนี้มันกราฟมันจะแบบนิ่งๆ แล้วมันก็ขยับอย่างเงี้ย ขยับลง คือเราจะรู้สึกกับเรื่องนึงมากขึ้น แต่ไม่ได้อ่อนไหวกับเรื่องเหล่านั้น น่ะ เรียกอย่างนี้ดีกว่า คืออย่างเรื่องพ่อเข้าโรงพยาบาล แม่เข้าโรงพยาบาล เอ้ย แม่ป่วยอะไรเงี้ย รู้สึกแต่ไม่ได้อ่อนไหว รู้สึกว่าจัดการได้อะไรเงี้ย กูไม่ได้แบบเป็นห่วงถึงขั้นต้องร่ำไห้พ่อจะตายนะอะไรเงี้ย ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แล้วก็ถ้าโดยรวมแล้วก็เป็นปีที่กูรู้สึกดีว่ะ เออ ติดบวกอะ สมมุติว่าถ้าให้แต้มอะ แบบแม่งก็มีแปดมีเก้าอ่ะ กูรู้สึกว่ามันเป็นปีที่ดีอ่ะ เพราะเรื่องเฟลมัน น้อย น้อยมาก แล้วก็มีแต่เรื่องที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะ ประมาณนี้คำถามที่สอง ยังสนุกกับการทำ YouTube อยู่ไหม สนุกว่ะ คือมันไม่ได้สนุกแบบจู๊อย่างว้าว แต่มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูตัวเอง แล้วก็ได้ดูทุกคนที่ผ่านเข้ามาในช่อง ได้ดูทุกๆวันของเราแบบ คือนอกจากกูตัดแล้วใช่ป่ะ ตัดแล้วกูดูแล้วใช่ป่ะ หลังจากนั้นน่ะ มันจะมีแบบบางวันที่แบบ เฮ้ย อยากกลับไปดูคลิปนี้ กูก็ได้ไปนั่งดูคลิปตัวเองนะเว้ย เออ นั่งเปิดดูในทีวีอะไรเงี้ย แม่งรู้สึกดีจัดๆ มีความรู้สึกดีมากๆ ก็เลยชอบ ชอบมากๆ แล้วก็มีความคิดที่อยากเลิกทำ ซึ่งกูน่าจะเคยบอกกับมึงในวันไหนสักวันหนึ่งอะ เดย์ไหนเดย์หนึ่ง ที่กูอยากทำ เลิกทำ แล้วจริงๆแล้ววันนั้นอะ คือวันที่เหมือนแบบกูทะเลาะกับเพิร์นหนักมากเลยเว้ย อันนี้กูไม่ได้บอกพวกมึง ซึ่งจริงๆแล้วเพิร์นก็เป็นส่วนหนึ่งใน vlog ของทุกๆวันที่กูรู้สึกว่าถ้าไม่มีเพิร์นอะ มันก็แอบเคว้งเหมือนกันที่จะทำ vlog นี้ต่ออะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยอยากทำต่ออะไรเงี้ย แต่ก็ผ่านกันมาได้ จริงๆปัญหามันก็อยู่ที่การคุยกันนะนะ ซึ่งเราก็จัดการได้แล้วก็ผ่านมา รู้สึกดีนะ รักเพื่อนๆนะจ๊ะ เอ๊ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้สนุกขนาดนั้น สนุกแบบแจ่มว้าวอะไรเงี้ย แต่สนุกกับการที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆ คิดคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือว่าลองปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำ อ่า ทั้งๆที่มันคือ vlog แบบเดิมๆอ่ะ มันมีแพลตฟอร์ม มี work อยู่ทุกวัน มันเปลี่ยนคอนเทนต์ไปนะ ตอนนั้นนั้นมันก็สนุกดี แล้วก็มันดีที่กู set position ตัวเองว่าเราเป็นทั้งคนถ่าย คนตัด คนคิด คนทำปก ทำทุกอย่าง ทำเพลงอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบกำหนด direction ตรงไปได้ง่าย แต่จริงๆ ถ้าใจจริงนะ อยากมีคนช่วย แต่ด้วยความที่มันไม่มีรายได้เว้ย มันก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปจ้างใคร แค่แบบจ่าย cost ของตัวเองก็เพียงพอแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้มีใครมาร่วมหัวจมท้ายแล้วก็แบบ เอ้ยเหี้ยทำงานฟรีไม่เอา กู กูไม่ชอบอย่างนั้น อย่างน้อยทุกคนมันจะต้องได้เงินในส่วนที่เขาทำงานอะไรประมาณนั้นนะนะ <sighs> แล้วก็ความสนุกของ vlog กูอะที่มันเกิดขึ้นทุกวันนอกจากประสบการณ์ในแต่ละวันที่ไปเจอ ก็คือการคิดธีมใหม่ในทุกๆปีเว้ย การคิดว่า เอ้ย ปีหน้าเราจะไปทำอะไรดีวะ ปีหน้าเราจะแบบเดินในธีมไหนเพลงเป็นยังไง เนี่ย กูว่าข้อนี้คือหนึ่งข้อที่ทำให้กูอะสามารถทำมันได้ทุกวันและสามารถทำให้มัน sustain ได้นานมากกว่าสองปีแล้วตอนนี้ เอ้ย มากกว่าหนึ่งปีละ ถือว่ามากกว่าหนึ่งปีแล้วกันนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงสองปี เพราะว่าเรารู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวจบปีเนี้ย ในวันเกิดกูปีหน้า กูจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราเปลี่ยนการตัด เราจะไม่เลี่ยน เราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ซึ่งมันดีมากๆ ดีมากๆ นะโอเค สำหรับความสนุกก็รอดูกันครับ คำถามต่อไป คลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดเป็นยังไงบ้าง คลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดคือคลิปนี้ เอ๊ะมันคือรีวิว บี วาย ดี Dolphin นะ ก็คือรถที่กูซื้อมาในปีนี้นี่เอง ซึ่ง จริงๆแล้ว มันเป็น ดาบสองคมว่ะสำหรับกูนะ มันดีที่คนดูเยอะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ จำแนกเราไปเป็นช่องแบบนั้นแล้ว อ่ะถ้าให้อธิบายเจาะลึกลงไปก็คือ เขาจำแนกเราไปเป็นช่องรถไฟฟ้าซะแล้ว อะไรเงี้ย ใน YouTube ก็ suggest คลิปกูให้คนดูส่วนใหญ่เนี่ย ที่ดูรถไฟฟ้า ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคือ daily vlog คนที่มาติดตาม เข้าใจ อันนี้ผมเข้าใจเลย อย่างดีเลยว่าคนที่ตามคือตามดูผมเป็นเพื่อนกัน ตามดูกูทุกวัน ดูกันเป็นเพื่อนกันไปเหมือนแบบ เอ้ยวันนี้ไปทำมึงไปทำอะไรวะ อะไรเงี้ย ประมาณนั้น แต่ YouTube ไม่ได้คิดอย่างนั้น <laughs> YouTube คิดว่ากูจะต้องรีวิวรถไฟฟ้า คลิปที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้า มันก็เลยจะถูก ยกไปให้หลายๆคนได้ดู แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะติดตามมาจากตรงนั้น ซึ่งเป็นข้อดีครับ และก็ข้อเสียในเวลาเดียวกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไง ไอ้ข้อมูลตรงนี้คือได้มาจากพี่ป๊อปนะ พี่ป๊อป อ่า พี่ป๊อปวังกูล ดูคลิปเขาคลิปนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วเขา recap มา ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย Data เนี่ย ไม่ว่าจะช่องใหญ่ขนาดไหนนะ อัลกอริทึม หรือช่องเล็กขนาดไหนเนี่ย มันเป็นเหมือนกัน ก็เลยคิดว่า คลิปที่มีคนดูเยอะขึ้น ทำให้เรามีคนติดตามเยอะขึ้นเนี่ย มันดี แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันอย่างที่บอก แต่รู้สึกดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเข้ามา ก็อยู่เป็นเพื่อนกันไป ผมไม่อยากให้มา stereotype หรือว่าแบ่งแยกว่าผมคือคนรีวิวรถไฟฟ้า ไม่ใช่ ผมคือผม คุณจะได้ดูทุกวันของผมไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเลิกทำเมื่อไหร่นะ ถ้าวันไหนบ่นอยากเลิกทำก็ขอกำลังใจแล้วกัน ในวันนั้นนะนะ ประมาณนี้ เป้าหมายปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรบ้าง ทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง โอ้โห เป้าหมาย ยี่สิบสาม นี่แม่งสนุกนะ สำหรับกูมันมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกข้อ มันเป็นหกข้อที่แบบ simple นะ แต่แบบ มันมอบพลังงานให้แบบเยอะมาก ถึงแม้จะ fail ทั้งสองอันนะ คือแบบ เอาง่ายๆก็ประมาณสองอันนี่คือเท่าไหร่วะ สามสิบ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เรา fail แต่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แม่ง success ซึ่งเราจะพูดถึงสองข้อที่ fail ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่าสี่ข้อที่ผ่าน สองข้อที่ fail ข้อแรกคือ record อัลบั้มหนึ่งหกสองเจ็ด หนึ่งหกสองเจ็ดเนี่ย ในมุมมองกูเนี่ย มันคืออัลบั้มแรกที่รวบรวมเพลงตั้งแต่ที่กูเคยเขียนมาที่แบบมีคำร้องเนื้อน้องทำนองนู่นนี่นั่นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เด็กๆก็ประมาณม.ปลายอะไรเงี้ย เพื่อเอามาทำมันให้เป็นรูปเป็นร่าง ที่มันไม่สำเร็จเพราะว่าขาดร้องไปหนึ่งเพลงก็คือเพลงวานนะ ซึ่งถามว่าเฟลไหม ไม่ว่ะ เพราะว่ากูก่อตัวมันจนมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะอัลบั้มเนี้ย ตั้งแต่แบบคิดตั้งแต่คอนเซปต์ วางเพลงตั้งแต่แรก เอาเพลงอะไรบ้าง เพราะจริงๆแล้วกูเขียนมากกว่านี้ ในอัลบั้มนี้ อี พี อัลบั้มนี้อาจจะมีห้าเพลง กูเขียนทิ้งไว้แบบเยอะมากๆ แต่เราจะรวบรวมมาทำอันนี้ ถามว่าการไม่ได้อัดร้องมันทำให้กู fail ขนาดนั้นไหม ก็ไม่ว่ะ เพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นรูปเป็นร่างแบบชัดเจนอะเหมือนแบบ อืม เราค่อยๆดูแลมันมานะ อันนี้คือหนึ่งข้อที่เรา fail แต่ไม่ได้รู้สึกแย่ ข้อที่สองคือการลดน้ำหนักไปที่ แปดสิบห้า กิโล ซึ่งตอนนี้กูน่าจะน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง โลมั้ง หนึ่งร้อยสิบสอง โลประมาณนี้ ยากนะ อืม เพราะว่าเราพยายามควบคุมสุขภาพดูแลสุขภาพหลายๆอ่างแล้วในช่วงต้นปี แต่ว่าแม่งหลุด หลุดทีนี้เละเทะเลย <laughs> ก็เลย ปีหน้าจะตั้งใจมากขึ้น จะทำมันให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นดีกว่า อ่ะ ธรรมชาติมากขึ้นเนี่ย จะทำให้เรา sustain ได้มากขึ้น เหมือนการตัดคลิปอะ กูตัดคลิปมันเป็นแบบธรรมชาติ มัน มัน มันเหมือนแบบเป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องขี้อะ มันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนสามารถขี้ได้ ทุกคนสามารถเล่นโทรศัพท์ได้ นั่นแหละคือการตัดคลิปที่กูสามารถทำมันได้แบบธรรมชาติมากในทุกๆปี ถึงแม้ในเดือนหนึ่งเดือนแรก หนึ่งเดือนแรกของการขึ้น template ใหม่ อ่ะ กูเรียกมันว่า template มันจะยากมากๆ มันจะแบบ เอ๊ะ ปรับนู่นนี่ ปรับนู่นนี่นี่ไป แต่พอปรับไปเสร็จแล้วอ่ะ นานทีประมาณ สองสาม เดือนจะอัปเดตเวอร์ชันทีหนึ่งในมุมมองกูนะ นี่มองแบบคนโปรแกรมเมอร์ก็คืออัปเดตว่า เอ้ย เราลองใช้เพลงแบบนี้ เอ้ย เราลองมีกิมมิคตรงนี้เพิ่มอะไรเงี้ย แต่มันก็จะไม่ต่างจาก main version สักเท่าไหร่ก็คือ template หลักนะ ก็มันก็เลยทำให้ว่า เราจะทำให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วกันสำหรับการลดน้ำหนักปีหน้า การลดน้ำหนักเนี่ย มันคือเป้าหมายเรื่องสุขภาพกูนี่แหละ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการนอนหลับ ความดันอะไรเงี้ย โรคที่ที่บ้านกูเป็นอ่ะ ซึ่งกูคิดว่ามันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ไปแล้วนะ ที่พ่อกูเขา เอ่อ เป็นเส้นเลือดในสมองเนี่ย อาม่าก็เป็นเส้นเลือดในสมอง ซึ่งนั่นแหละครับ ก็จะพยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีขึ้นนะ อ่ะ ลองทำไปด้วยกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันยังไงว่าปีหน้ากูจะทำอะไรบ้างนะ ต่อไป สี่ข้อที่กู success อันนี้ โห รู้สึกภูมิใจ เป็นข้อที่แบบรู้สึกภูมิใจ บางข้อมันอาจจะติงตองนะ ข้อแรกเก็บเงิน สองแสน นี่ ไอ้เหี้ย ในชีวิตกูนะ กูเคยแตะเงิน ห้าแสนที่เป็นเงินของตัวเอง แต่ยังไม่เคยแตะเงินล้านนะ แต่เงินนั้นน่ะมันไม่ได้ดันไม่ใช่เงินเก็บเว้ยมันดันเป็นเงินที่แบบเอ้ยยังไงไอ้เงินเนี้ยแม่งจะถูกเอามาใช้ทุกวัน เพราะว่าตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่กูเรียนอยู่ประมาณปีห้ามั้งแล้วกูสามารถหารายได้เองได้ แล้ว ก้อนเนี้ยก็เลยบอกที่บ้านว่าเอ้ยมีเงินก้อนนี้แหละพอที่จะไม่ต้องส่งแล้ว ส่งแค่ค่าเทอมก็พออะไรเงี้ยเออแล้วกูก็เอาตรงเนี้ยมาช่วยดูแลกันต่อ ซึ่ง พอทำงานมามันหลุดแบบสเปซสปะเลยเว้ยการเก็บเงินแบบห่วยแตกมากแต่ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ทำให้ปีนี้กูภูมิใจว่ากูสามารถแบบ การเก็บเงินสองแสนเนี่ย มันเริ่มต้นได้ดีเลย แล้ว มันมีวินัย เออมันมีวินัยมากซึ่ง work work ต่อจนไปถึงแบบซื้อรถอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็จะแบบสามารถมีวินัยกับเรื่องอื่นได้ก็ดีนะเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วลองฟังโค้ชหนุ่มกันดูก็ได้นี่ เออเขาชื่ออะไรนะโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์อ่ะ ลองไปฟังดูก็ได้การเก็บเงินสำรองฉุกเฉินอะไรเงี้ยนี่คือก้อนแรกที่กูเก็บใช่มันจำเป็นมากๆอืมสำหรับการใช้ชีวิตละกันเพราะว่าวินัยทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือ ซื้อทีวีห้าสิบห้านิ้ว <laughs> อันนี้แม่งแบบเป้าหมายแบบวัดทางด้านวัตถุอ่ะมึงเข้าใจปะทางด้านแบบวัตถุนิยมมากซึ่ง กูสนุกว่ะ <laughs> คือแม่งดันเป็น เหมือนแบบไอ้เหี้ยเนี่ยคือในชีวิตกูนะในช่วงที่กูทำงานมาห้าปีเนี่ย กูไม่เคย ซื้อของเพื่อแบบ เฮ้ยฉันอยากได้อันนี้เอามาเพื่อแบบพักผ่อน relax ไม่เคยเลยกูซื้อคอมมาเพื่อทำงาน กูซื้อคีย์บอร์ดมาเพื่อ support การทำงานกับคอมกู กูซื้อกีตาร์มาเพื่อ support การทำงานเพลงที่เอามาใช้อะไรเงี้ย แม่ง ไม่เคยซื้ออะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ย อยากได้แล้วแบบเราจะใช้ประโยชน์มันในด้านการแบบ entertainment อ่ะอย่างนี้ละกัน ซึ่งพอมองไปรอบตัวแล้วอะงานอดิเรกกูที่เป็นการทำเพลงทำวิดีโออย่างเงี้ย มันก็ช่วยให้เราบันเทิงได้แต่ กูไม่เคยซื้อทีวีด้วยตัวเองอ่ะแล้วกูก็ชอบดูทีวีมากๆเลยตั้งแต่เด็กๆพอโตมาเราก็ดู YouTube กันเนาะดู YouTube ก็อยากดูในทีวีอ่ะแบบมันรีแลกซ์มันสบายกว่ามันดีกว่าการที่แบบคุณถือมือถืออย่างเงี้ยแล้วมันแบบ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าดูในทีวีมันแบบสบายซึ่งนั่นแหละมันเลยทำให้เป็นเป้าหมายในปีนี้ซึ่งมันยอดเยี่ยมเลยพอได้มันมา ก็ลามปามไปซื้อ พี ห้า กับไอ้เฮียม้าอะไรเงี้ยนะ แต่ พี ห้า นี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยสมัครรายปีไม่ค่อยคุ้มเลย แต่ว่านั่นแหละ มันทำให้กูรู้สึกว่ากูมีจุดพักอะจุดที่กูแบบ เหมือนเป็น safe zone อะจุดที่เรามานั่งดูทีวีแล้วก็แบบ เออ สบาย มันค่อยๆ regen ตัวเองขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่การแบบนอนบนเตียงอย่างเดียว แล้วพอเรา regen อะมันก็ทำให้เราเหมือนสามารถกลับไปใช้ชีวิต กลับไปทำงาน กลับไปทำอะไรที่มันต้องใช้พลังทางด้านจิตใจมากขึ้นได้อีก ซึ่ง สนุก สนุกมากๆเลย นั่นแหละ ข้อดีของการซื้อทีวี มันอาจจะเป็นดูเป้าหมายง่อยๆ แต่เฮ้ยกูรู้สึกว่ามันแบบเติมเต็มจิตใจกูเหี้ยๆเลย แล้วกูก็แบบรักมันมากนะ นี่คืออีกข้อหนึ่งที่ไม่เลือกไปใช้ชีวิตในรถ เพราะว่ากูอยากดูทีวี <laughs> เอาโอเค ไปที่ข้อต่อไปก็คือ อ่านหนังสือสิบสองเล่ม อ่า อ่านหนังสือสิบสองเล่มเนี่ย ช่วยด้านจิตใจเว้ย ในจิตใจด้านสมอง เพราะกูรู้สึกว่า ในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง อ่ะ กูไม่ค่อยได้ลงทุนด้านความรู้เท่าไหร่ กูไม่ค่อยได้ลงทุนด้านความคิด อะไรสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราควรจะ ลอง ลงทุนกับมันบ้างมากขึ้น คือเราควรจะเจียดเงินมาตรงนี้บ้าง เพราะว่าในปีปีหนึ่งเนี่ย เราเจียดเงินเพื่อซื้อของกิน ซื้อประสบการณ์ของกูนะ ก็ค่อนข้างเยอะแหละ แต่เอ้ย ความรู้ในด้านการพัฒนาจิตใจข้างในเนี่ย skill ใหม่ๆอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ ก็เลย เอ้ย ลองดู แล้ว มันก็เลยตามไปเป็นที่ข้อถัดไปด้วย นอกจากการอ่านหนังสือแล้วก็คือการฝึก Flutter Skill Flutter Skill เนี่ย Flutter เนี่ยคือสิ่งที่กูใช้อยู่แล้ว แต่ มันมีคอร์สไหนวะวะที่กูเรียนเพิ่มแล้วกูจะได้ความรู้อะไรบ้าง กูก็เลยลองไปลงเรียนคอร์สเพิ่ม ก็เลยแบบ โอ้ย ได้มุมมอง ได้วิธีการคิด อันนี้จะเป็นเรื่องทำงานละ เป้าหมายของการอ่านหนังสือเนี่ยจะเป็นเรื่องจิตใจ เป้าหมายของการสร้าง skill เนี่ยจะเป็นการทำงานละ ซึ่ง ตอนที่กู สร้างเป้าหมายเนี่ย กูไม่ได้คิดเลยนะ ว่ามันได้ในมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ ไม่ ไม่ได้คิด แต่พอค่อยๆทำมัน แล้วทำมันจนเสร็จไปหลายๆอัน แม่งเริ่มได้แบบว่า อันนี้คือมุมคิด ของสิ่งนี้ เหมือนแบบการเก็บเงินก็คือเป้าหมายทางการเงิน การ ลดความอ้วนก็คือการดูแลสุขภาพ การอ่านหนังสือก็คือการดูแลจิตใจ การแบบ ฝึก Flutter Skill ก็คือการแบบฝึก skill การทำงานเพิ่มเติม ซึ่งไอ้เหี้ยมันกลายเป็นว่า อ๋อ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออัดเพลงทำงานอดิเรกเพื่อฮิวชุบชิวชุบชูทุย ชุบชูจิตใจ เออ มันก็เลยแบบ เฮ้ย มันเป็นเป้าหมายที่เจ๋ง แล้วกูก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปีที่ดีมากๆเลย ที่ทำให้กูสามารถ ผ่านมันมาได้ แล้วก็ค่อยๆทำมันจนสำเร็จและสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆ นี่คือเป้าหมาย สองพันยี่สิบสาม มันก็อาจจะยาวหน่อยเพราะมันหลายข้อ <laughs> นะ มากันที่เป้าหมายปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้าง แล้วทำอะไรสำเร็จบ้าง กูยังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันยังไม่เข้าปี สองพันยี่สิบสี่ เป้าหมายปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแรกเลย น่าจะเคยบอกไปแล้วด้วย ก็คือ กูจะเที่ยวประเทศไทยให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด นี่ คือเราจะไม่นับประเทศ ไอประเทศ ถุย ประเทศบ้าอะไรวะ จังหวัดที่กูเคยไปนะ อย่างเช่น ชลบุรีเงี้ย ไอจังหวัดที่แบบไปย้ำๆซ้ำๆ แล้วมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าทางมุกก็คือช้ำไปแล้วอ่ะ เออ จังหวัดที่ไปบ่อยเกินนะ เราจะไม่นับ หรืออาจจะไปซ้ำก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนว่าไปที่อื่นแล้ว เอ้ย รู้สึกว่าคิดถึงสิ่งนี้แล้วอยากกลับไป จะไม่ตั้งกฎเกณฑ์สักเท่าไหร่ แต่จะกันเอาไว้ก่อนละกันว่า เฮ้ย ผมไม่ค่อยอยากไปซ้ำเท่าไหร่ อย่างจันทบุรีเงี้ย จันทบุรีนี่คือแม่งช้ำมาก คือ <laughs> ไปทั้งหารุ่นน้อง ไปแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบ่อย ส่วนระยองเงี้ย ระยองเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบมินเมย์เว้ย เพราะว่าไปหาพี่นิวกับไอ้ตะบ่อย หรือว่าไปเองก็บ่อย แต่เที่ยวเจาะก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เที่ยวเจาะว่าแบบมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ หรือกรุงเทพ กรุงเทพนี่ก็ยังยกไว้ก่อนเลย กูอยู่ที่นี่ <laughs> ก็มันมีกรุงเทพมันมีโปรเจกต์ไอ้นี่อยู่แล้ว ก็คือเก็บ บี ที เอส ซึ่งจะไม่นำมาเป็นเป้าหมายปีนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำ success ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าจำนวนแม่งเยอะ เยอะมากๆ เยอะมากๆ เยอะจนสามารถจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งได้เลย ถ้าจะทำอะนะ แต่ว่าก็ไว้ก่อน ปีนี้เที่ยว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดให้ได้ก่อน ซึ่งมันจะมีเป้าหมายแฝง เขาเรียกว่าอะไรนะ ซับเป้าหมาย อืม อะไรดีอะ เรียกว่าอะไรดี เป้าหมายย่อยแล้วกัน ก็คือ กูอยากจะถ่ายรูปประจำจังหวัดนั้นๆในมุมมองของกู ที่มันต้องสวยนะ ที่กูรู้สึกสวย แต่ถ้าไม่มีอันนี้ไม่เป็นไร มันเป็นเป้าหมายย่อย อย่างน้อยให้ได้สักไป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดใช่ป่ะ ได้สักสิบใบ ยี่สิบใบก็โอเคแล้วแหละนะ ประมาณนี้สำหรับข้อแรกใน สองพันยี่สิบสี่ และก็อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือยกมาจากปีที่แล้วก็คือ go to แปดสิบห้า กิโล ลดน้ำหนัก จะจริงจังมากขึ้น ในขณะที่เราเที่ยวเราจะต้องลดน้ำหนักไปได้ด้วย อ่ะ กูก็เลยพูดเรื่องธรรมชาตินั่นแหละ จะพยายามทำให้มันธรรมชาติมากขึ้น เหมือนกับที่ปีที่แล้วเราเฟลมา เรารู้จุดที่เราเฟลของตัวเองแล้วนะ ประมาณนี้ อีกข้อหนึ่งก็คือ record เพลงวาน อย่างที่บอกไปว่าปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ เพลงเนี้ยเป็นเพลงเดียวที่กูไม่ได้อัดร้อง เพราะฉะนั้นเราจะมาอัดร้องเพลงนี้ให้มันเรียบร้อย แล้วอัลบั้มแรก หนึ่งหกสองเจ็ด มันจะได้แบบ อืม โอเค เป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วถ้าจะปรับจะแก้อะไร หลังจากนี้จะได้ทำต่อ อย่างน้อยจะมีเวอร์ชั่น demo ห้า เพลงให้ได้ฟังกันในปีหน้า ก็คือ สองพันยี่สิบสี่ demo นะ เป็น demo เสียงร้องอาจจะสเปะสปะนู่นนี่นั่นบ้าง แต่ไว้ไป improve กันอีกทีหนึ่ง ขอให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะ ต่อไปเกี่ยวกับช่อง Palm Day ครับ ก็คือการทำ template ใหม่กับ Original Soundtrack ซึ่งจริงๆแล้วนี่เรารู้กันอยู่แล้ว ว่าทุกปีกูจะทำ template ใหม่ก็อย่างที่บอกไปนะ แล้วก็ Soundtrack ใหม่ก็ยอดเยี่ยม เดี๋ยวรอฟังกันเลยครับ อันนี้มีโครงมีอะไรเสร็จเรียบร้อยไว้แล้ว แต่จะเริ่มทำงานก็คือ เดือนปีหน้าว่างานมันจะเป็นยังไงนะ ติดตามดูได้ใน vlog แล้วก็เก็บเงินสำรองฉุกเฉิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จำนวนนี้เนี่ย มันจะไปบวกกับเงินปีที่แล้ว ที่ตัดส่วนของการเก็บเงินที่กูเอาไปดาวน์รถอะไรเงี้ย รวมแล้วเอาง่ายๆ กูจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ประมาณหนึ่งปี อ่ะ มันเป็นเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อหนึ่งปีของกู อันนี้อธิบายอาจจะงงนิดนึงก็คือทำไมต้องเป็นหนึ่งปีทั้งๆที่มันหกเดือนก็ได้ใช่ไหม กูเคยตกงานมาครั้งหนึ่ง แล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นช่วงกูจำไม่ได้ว่าสามเดือนหรือหกเดือนเนี่ย ที่กู suffer มาก แต่กูจัดการมันจนผ่านมาได้นะ แต่กูไม่ชอบอารมณ์ตอนที่กูจัดการตอนนั้นเลย กูไม่ชอบแบบเชี่ยเอ้ย บัตรเครดิต อันนี้เพื่อเอามาจ่ายอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวได้เงินตัวนี้ เอามาเคลียร์ตัวนี้ ย้อนกลับไปที่เครดิต อะไรเงี้ย มันแบบ คือกูจัดการได้ มันอยู่ในโหมดที่กูจัดการได้ แต่กูไม่ชอบอารมณ์ที่กูแบบไม่ stable แบบนั้นเลย กูก็เลยจำเป็นจะต้องมีเป้าหมายทางการเงินแบบนี้ไว้ แล้วก็มีเป้าหมายย่อยอีกนิดนึง ก็คือเราจะเริ่มศึกษาการลงทุนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหุ้น พันธบัตรใช่ไหม หรือว่าหุ้น หรืออะไรพวกเนี้ย อสังหาริมทรัพย์ด้วย รวมไปถึงคอนโดคอนโดอะไรที่มีอยู่ ก็จะลองจัดการดูนะ ลองศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ลองลงทุนเข้าไปดู แบ่งเปอร์เซ็นต์เจียดออกมาสักนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย ถือว่ากูเก็บเงินเยอะเหมือนกันนะ เก็บเงินประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งการเก็บอย่างเดียวเนี่ยไม่ work ลองแบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนด้วยอะไรเงี้ย ก็น่าจะดีขึ้นนะ สำหรับเป้าหมายด้านการเงิน และสุดท้ายกูคิดว่าเป้าหมายด้านนี้เป็นด้านใหม่สำหรับกูที่ปีที่แล้วกูไม่ได้ทำ เป้าหมายของชีวิตคนเรามันจะมีกี่อย่างวะ ก็การเงิน ครอบครัว ความรัก สุขภาพ การงาน แต่กูรู้สึกว่ากูลืมไปอย่างหนึ่งว่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเพื่อน สิ่งแวดล้อมของกู ปีที่แล้วอ่ะ เราได้พบเจอได้พักผ่อน ได้คุยกัน ซึ่งยอดเยี่ยมโอเค แต่มันไม่มีวันที่กูได้แบบคุยกับใครแบบคนที่เป็นเพื่อนกูแล้วกูก็รักมันมากๆ แบบจริงจัง มันคือการ lay down กูจะเรียกว่า lay day เป็นวันที่กูจะไปอยู่กับแม่งอะ แล้วกูก็จะแบบ เรียกว่ากูพักผ่อน เราจะคุยกันในเรื่องชีวิตของแต่ละคน mindset ความคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาจะทำอะไร หรือว่าอะไรพวกนั้นน่ะ หรือกูคิดอะไรอยู่ เป็นมุมมองที่แชร์กัน กูไม่เคยตั้งเป้าหมายนี้เลย กูตั้งไว้ว่า สิบสอง วันก็คือเฉลี่ยเดือนละวัน มันเปรียบเทียบกับเหมือนปีที่แล้วที่กูอ่านหนังสือ แต่ปีเนี้ย กูอยาก อ่านหนังสือเล่มที่เป็นเพื่อนกูอะ กูอยากรู้จักเพื่อนกู มากขึ้น จริงๆแล้ว เพื่อนบางคนที่กูมีตอนเนี้ย ก็เป็นสิบปีแล้วนะ ที่รู้จักกันมา แต่ว่า ในมุมบางมุม ความรู้สึกบางความรู้สึก เราไม่เคยแชร์ให้กันเลย กูอยากจะลองเปิดโลกนั้นไปดู มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแบบว่าดีฟมากๆนะ มันอาจจะเป็นเรื่องแบบติงตองปัญญาอ่อนก็ได้ แต่ว่า เออ กูรู้สึกว่ากูอยากอ่านหนังสือเล่มเนี้ย เออ ถ้าพวกมึงได้ดูอยู่ก็ รอนัดละกัน หรืออยากคุยกันก็โทรมาได้เลย กูก็จะได้เก็บเป้าหมายกูไปด้วย สิบสอง วัน อืม อาจจะซ้ำกันนะ หมายถึงแบบว่า อย่างเช่นกู check up กับม้าไปแล้วเดือนนี้ แล้วกูรู้สึกว่า ช่วงอีกสามเดือนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่อยากนั่งคุยกันจังเลย ก็จะ pick up ขึ้นมาสักวันหนึ่งไปคุยกัน ประมาณนี้ มันอาจจะเป็นเปิดใจเล็กๆน้อยๆนะ อืม ประมาณนี้ครับ สำหรับเป้าหมายปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง มันก็ค่อนข้างครบทุกด้านนะ แล้วก็เสริมทางด้านจิตใจแล้วก็แบบ achievement ด้วย อืม ดี ไป ข้อสุดท้ายแล้ว แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ยังมีโปรเจกต์อะไรให้ติดตามบ้าง โอ้โห ผมบอกเลยนะ ตามเป้าหมายที่ผมได้บอกพวกคุณนี่ โห มันก็น่าจะสนุกมากๆแล้วแหละ แต่ โปรเจกต์อย่างอื่นอีกเหรอ ที่จะมีให้ติดตาม อย่างไอ้การปั้น อัลบั้มแรกของตัวเองเนี่ย ก็น่าจะได้ดูกันอยู่แล้ว มีอะไรนะ เดี๋ยวนั่งคิดก่อน เมื่อกี้นึกได้ เออ รู้สึกว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ที่ผ่านมา กูละเลยสวนเยอะมากเลย เพราะว่าสวนมันดูแลตัวเองได้อะ จะเรียกว่าละเลยก็ไม่ได้นะ คือกูอะ maintenance น้อยมาก คือหนึ่งอาทิตย์อะกูจะเติมน้ำทีนึง แล้ว อาจจะมีแบบไปรดน้ำทุกวันนั่งไปนั่งดูสวนอะ อันนี้มีเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่ง การเข้าไปดูสวนเนี่ย ของกูอะไม่ใช่การไปเสียเวลาเพื่อแบบดูแลมัน แต่มันคือการไปชุบชูจิตใจกูเว้ย แต่มัน ก็ ก็ดูแลมันน้อยนะ ถ้าเทียบกับตอนปีนู้น ซึ่งต้องขอบคุณเพลินที่ซื้อไอ้เครื่องให้น้ำมา แค่การให้น้ำเนี่ย แม่ง productive ขึ้นเยอะมาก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 เลยนะ <sighs> ส่วน โปรเจกต์อะไรที่จะให้ติดตามปีหน้า จริงๆก็ฝาก Palm Day เนี่ยนะครับ ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะ แล้วก็ รอดูชีวิตกันไปทุกวันก็น่าจะสนุกดีนะ ยังไงก็เหมือนเดิมครับ น่าจะจบกันไปที่เท่านี้ ถ้าสมมติว่านึกอะไรออก ก็เดี๋ยวคงจะบอกในวันพรุ่งนี้หรืออะไร หรือว่าวันถัดไปประมาณนี้ คลิปวันนี้ก็จริงๆแล้วอยากจะเล่าแค่เนี้ย ไม่อยากจะแบบไปถ่ายอะไรส่วนอื่นแล้ว ก็ จริงๆมันก็มีไปเจอไอเด็กเหี้ยการนะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่า ก็รอดูว่ากูจะแบบขี้เกียจถ่ายฟุตหรือเปล่านะ เออโอเค ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชม ดีใจที่ได้คุยกันมาทั้งปี ดีใจกับทุกคนที่ เติบโต หรือ ได้เจออะไรใหม่ๆในชีวิตก็ ขอบคุณครับ ดีใจ เย่ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้าครับ นี่คือการเด็กเหี้ยนะครับ การเด็กเหี้ยไม่ได้เจอกันนาน
เฮ้ยเฮียแดกกาแฟไม่ได้แบบ
กาแฟมันไม่อร่อยไอ้สัตว์ไม่ต้องไปแดกหรอก <laughs> มันไม่ได้ไม่อร่อยที่ร้านนะ
เอาจริงเอาเอาจริงอ่ะ มันแบบมันแบบ กินคำแรกแม่งแบบมันเปรี้ยวๆแบบ เหมือนมึง ชงไม่ดูเวลา
คุณคุณกินอเมซอนน่ะ คุณกินอเมซอนน่ะ คุณก็ไม่เข้าใจดิ
เฮ้ยผมสตาร์บัค ผมสตาร์บัค
สตาร์บัคก็ไม่ต่างกันแค่แพงกว่า
ใช่ใช่ แต่ผมมีร้านประจำนะ
อ่ะ
อยากได้ ดี เอ็ม มาได้เดี๋ยวบอก
แต่ว่าที่นี่ไม่ดี
ที่นี่เหรอ
<laughs> คือร้านร้านดีร้านดีแต่ว่าบาริต้า
ร้านดีร้านดีร้านดี บาริสต้าจะงงๆหน่อย
โอ้ ไอ้เหี้ย
แต่แต่บาริสต้าก็แต่บาริสต้าหล่อให้อภัยได้ให้อภัย
ไอ้เหี้ยดูหน้าตาห่วย
<laughs>